สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2568 คริสต์ศักราช 2025 นะครับ วันนี้ก็มาดูสูตรแต้มรวมร้อยบน 10 บน หน่วยบนนะครับ หรือว่าแต้มรวม 3 ตัวบนประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ ก็เป็นการลงครั้งที่ 4 นะครับสำหรับสูตรนี้ ก็วันที่ 16 ก็เป็นวันครูนะครับ ก็เลื่อนมาวันที่ 17 นะครับ ตามปกติที่ออกมานะครับ ถ้าไม่เลื่อนไปนอกจากนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับสำหรับทางช่อง we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 2 มกราคม 68 ที่ออกไปแล้วก็ออก 730 209 2 ตัวล่าง 51 นะครับ ก็เลขวิ่งเลขเด่นก็มาเลข 1 นะครับสำหรับสูตรหลัก 10 ล่างก็หลุดนะครับ ส่วนสูตรอื่นก็เข้าหมดนะครับ ตามที่ดู ก็มาดูสถิตินะครับสำหรับตัวเลข 1 ก็มาแรงแล้วนะครับ เลข 1 อยู่ในหลักหน่วยล่าง 3 งวดติดนะครับ ออก 61 21 แล้วก็ 51 นะครับ ส่วนเลข 1 ก็มา 4 งวดนะครับ ก็มี 21 61 21 51 นะครับ ส่วนเลข 6 ก็หลังจากที่ออกไป 2 งวดก็งวดที่ผ่านมาไม่มานะครับ เลข 3 ก็หยุดพักไปแล้วครับ หลังจากที่มา 4 งวดนะครับ ตามที่ได้แซวไว้นะครับ ถ้าแซวเลขไหนเลขนั้นก็จะไม่มานะครับ <laughs> เหมือนกับลูกบอลมีขานะครับ เขารู้นะครับ ก็มาดูสูตรแต้มรวม 3 ตัวบนนะครับ ในสูตรนี้ก็เข้านะครับในงวดที่ผ่านมา ก็ออก 51 ก็เข้าแต้ม 6 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับ ส่วน 3 ตัวบนก็เข้าแต้ม 1 นะครับ2บวก0บวก9นะครับ เท่ากับ 11 ก็คือมาแต้ม 1 นะครับ เลขแต้มก็มาหมดนะครับสูตรสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตร 3 ตัวบนนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรก็เอาเลขอยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรกนะครับ ตัวนี้บวกได้ 11 ก็เลข 1 นะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้น1บวก1ก็เป็น 2 2บวก1เป็น 3 3บวก2เป็น 5 5บวก4เป็น 9 9บวก1เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 นะครับ ซึ่งผลงวดถัดมาวันที่ 16/11/67 ออก 187 221 38 นะครับ ก็นำ3ตัวท้ายมาบวกรวมก็จะเป็น2บวก2บวก1เท่ากับ 5 ก็คือ 5 แต้มนะครับ ก็จะเข้าวงกลมสีแดงนะครับ ก็คือ เลข 5 นะครับ ในตำแหน่งที่ 4 นะครับ นับจากซ้ายไปขวา ก็มานะครับสำหรับสูตรนี้ก็ยังคงเข้านะครับ สำหรับใครที่จัดชุดตัวเลขก็นำไปเทียบเคียงนะครับ ว่าตรงตามแต้มนี้หรือไม่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะถูก 3 ตัว ท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ มีใครโชคดีบ้างเนาะ ส่วนผมก็ได้นิดหน่อยนะครับ ก็ได้เลขวิ่งนะครับ เลข 1 ก็มาดู งวดถัดไปนะครับ ก็นำ 187 221 38นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก หน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น8บวก7บวก8เท่ากับ23นะครับ ก็เลข3เป็นตัวเลขแรก จากนั้น3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก4เท่ากับ11ก็เลข1นะครับ1บวก1ก็เป็น2แต้มรวม3ตัวบนทำได้3 4 5 7 1 2นะครับ ซึ่งผลงวดถัดมาออก8 4 3ก็นำ8 4 3มาบวกรวมเท่ากับ15ก็ลงท้าย5ก็เลข5นะครับ ก็คือแต้ม5นะครับ ก็เข้าในตำแหน่งที่3เลข5นะครับ ตามวงกลม สีแดงนะครับ ก็ เลข7ก็ยังไม่มานะครับ ใครที่นำไปลุ้นเลข7ก็ยังไม่มานะครับ เลข7ดับยาวนานนะครับ สงสัยป่วยหนักนะครับ ไม่มานะครับ เลข7ใครที่ลุ้นเลข7ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็คงจะป่วยอีกนานนะครับ <laughs> ก็ ตอนนี้เลขที่มาบ่อยก็คือเลข1เลข3เลข6นะครับ ซึ่งก็มาเลข1นะครับงวดล่าสุดออก51นะครับ หน่วยล่างก็ยัง เป็นเลข1เหมือนเดิมนะครับ สงสัยดินน้ำมันจะเยอะนะครับ ก็นำ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น6บวก9บวก1เท่ากับ16นะครับ ลงท้าย6ก็เลข6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0แล้วเลข0 0บวก4เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ แต้มรวม3ตัวบนทำได้6 7 8 0 4 5นะครับ ซึ่ง งวดถัดมาออก8 6 3ก็นำ8บวก6บวก3เท่ากับ17นะครับ ก็เอา7แต้มนะครับ เลขอยู่ด้านหลังก็คือ7แต้มนะครับ ก็ตรง ตามที่คำนวณไว้นะครับ ก็เข้าแต้ม7ในตำแหน่งที่2จากซ้ายไปขวาเลข7ตามวงกลมสีแดงนะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ยังคงเข้านะครับ ส่วน ส่วนเลข หลักหน่วยบน2ตัวเลขที่ให้3กับ4ก็ไม่มานะครับ ต้องเพิ่มไปเป็นอีก5ก็จะเป็น3บวก1เป็น4 4บวก5เท่ากับ9นะครับมา9นะครับ หลักหน่วยบน3และ4ก็ไม่มานะครับในงวดที่ผ่านมาออก209มาเลข9นะครับ <laughs> ส่วนหลักหน่วยบนก็ยังคงเข้านะครับ5ตัวเลขนะครับเลข9แล้วก็ ร้อยบน10บนก็เข้าเลข0นะครับส่วนหลักร้อยไม่มานะครับเลข หลักร้อยก็เข้า10บนแทนนะครับ ก็คิดคำนวณในหลายๆสูตรนะครับก็ จะชนกันที่0นะครับก็มา0จริงๆนะครับสำหรับ ออก209ก็เป็นที่คาดการไว้นะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรแต้มรวม3ตัวบนนะครับก็นำ0 9 7 8 6 3 2 1 มาตั้งก็ใช้หลัก หมื่นบวกหลักพันบวกหลัก หน่วยล่างนะครับก็จะเป็น9บวก7บวก1เท่ากับ17นะครับ ลงท้าย7ก็คือเอา7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1นะครับ1บวก4ก็เป็น5 5บวก1ก็เป็น6นะครับ ซึ่ง ก็ทำได้แต้ม7 8 9 1 5 6นะครับผลออกมา วันที่2มกราคม68ก็คือ7 3 0 2 0 9 5 1นะครับ ก็จะเป็น2บวก0บวก9เท่ากับ11ก็ลงท้าย1ก็เลข1นะครับ ก็คือ1แต้มนะครับผลที่ออกมา209ก็คือ1แต้ม ซึ่งก็จะเข้าเลข1ในตำแหน่งที่4นะครับตามวงกลมสีแดงก็เข้าอีกครั้งนะครับ ส่วนตัวเลขก็มาครบนะครับล่างก็คือมี1มี5นะครับ เลขวิ่งล่างทำได้งวดที่ผ่านมาทำได้6 5 1ก็มาเลข1นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ619หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเลขวิ่งล่างก็มาเลข1นะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องแต้ม3ตัวบนนะครับ งวดวันที่17มกราคม68ที่ถึงนี้นะครับก็คำนวณไว้ก็ เอาตัวเลขล่าสุดก็คือ730209551นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างก็จะเป็น3บวก0บวก1แต้มรวมเท่ากับ4นะครับก็4เป็นตัวเลขแรกจากนั้น4ไปบวก1ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก4เท่ากับ12ก็เลข2 2บวก1ก็เท่ากับ3นะครับ แต้มรวม3ตัวบนทำได้4 5 6 8 2 3นะครับก็เป็นแต้มรวมนะครับ ทำได้แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม8แต้ม2แต้ม3นะครับก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมา ตามนี้หรือไม่นะครับในวันที่17มกราคม68นะครับ ซึ่ง หลายๆท่านก็อาจจะนำไปลุ้นรางวัล วันครูนะครับ เลข 16 ก็ปรากฏว่าออก 51 นะครับ ก็อาจจะลดแต้มลงมานะครับ ซึ่ง ก็คอยดูต่อไปนะครับว่าเลขวิ่งล่างจะได้อะไรก็คำนวณนะครับ ในสูตร วิ่งล่างนะครับ ก็จะทยอยลงในสูตรต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ